นี่คือธุรกิจที่ทำให้รู้ว่าลุงที่ดีคือลุงที่เราเลือกเอง และนั่นก็คือบริการให้เช่าลุง ธุรกิจสุดแหวกที่ใครได้ยินครั้งแรกก็ต้องอุทานว่าเอาจริงดิ เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากในสายตาของคนทั่วไปนั้นลุงคือสิ่งที่น่ารำคาญ ทั้งชอบมั่นหน้า ขี้วีน และขี้บ่นตาคนนี้ก็เลยปิ๊งไอเดียเปิดเว็บให้เช่าลุงขึ้นมา เพื่อบอกให้โลกรู้ว่าลุงก็มีดีนะโว้ย แต่ถ้าใครจะมาเป็นลุงที่นี่ต้องเป็นลุงคัดพิเศษเท่านั้นนะจ๊ะ ต้องใจเย็นฟังเก่งไม่ขี้อวด ไม่หัวร้อน และมี skill เฉพาะตัว จะเอาลุงสาย chill สายเทรดหุ้น ลุงซ่อมรถหรือลุงสายซิ่ง ก็เลือกได้ดั่งใจด้วยราคาเบาๆแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงเท่านั้น ฟังดูแล้วแบบมันจะมีใครบ้าไปเช่าลุงวะ มีจ้า แล้วก็ไม่ใช่แค่มีนะ แต่ลุงเนี่ยขายดีเวอร์ โดยเฉพาะกับลูกค้าผู้หญิงที่ชอบมานั่งระบายปัญหาชีวิตให้ลุงฟัง แล้วที่บ้าสุดเลยก็คือในช่วงโควิด ขณะที่ธุรกิจอื่นกำลังร่วง แต่พวกลุงๆกลับรุ่งสุดๆ บางคนเนี่ยโดนเช่ามากกว่า หกสิบ ครั้งต่อเดือนเลยทีเดียว โห สุดยอดอะฉะนั้นจะมาเป็นลุงเหมือนกันไม่ได้นะจ๊ะ